สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนค่ะมาเจอกันเวอร์ชันแบบหน้าสดเลยนั่นเองนะคะ ก็จะให้ดูสภาพผิวช่วงนี้ก่อน สภาพผิวช่วงนี้นะคะ ก็แอบมีแบบรอยแดงรอยดำนะคะ ที่เกิดจากสิวบ้างนะคะอันนี้เป็นน้องใหม่นะทุกคนเพราะว่าเพิ่งเป็นได้2วันแล้วก็หายแล้ว ก็คือเหลือเพียงแค่แบบรอยดำรอยแดงเนาะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยกลับมาแบบดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็กู้หน้าโทรมได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้น ใครที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าหน้าแห้งเนี่ยก็มาดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถามว่าสาวหน้ามันเนี่ยสามารถดูหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้ไหมได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เหมาะกับทุกสภาพผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้เลยทุกคน เป็นซองสีฟ้าขาวตัวนี้นะคะ เป็นของแบรนด์smooto นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอกว่าเป็น Moist Ampoule นะคะ ผิวอิ่มน้ำนะคะ เด้งฟูกู้หน้าโทรมใครที่มีปัญหาแบบนอนน้อยนะคะ หรือว่าแต่งหน้าแล้วมันดูแบบ ไม่เด้งไม่แบบสดใสไม่สดชื่นทุกคนก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้ได้เช่นกันเนาะนอนน้อยเนาะก็เป็นที่มาของคำว่าหน้าโทรมนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยกู้ในเรื่องตรงนี้ได้ และที่สำคัญตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง 72 ชั่วโมงด้วยกันถามว่าโดยส่วนตัวนั่งนับชั่วโมงอยู่ไหมก็ไม่นะทุกคน แต่ตั้งแต่ใช้มาก็เห็นผลในเรื่องของความที่ว่าเฮ้ยหน้ามันไม่เคยแห้ง ซึ่งปกติแล้วตัวเราเองจะมีปัญหาผิวมันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ผิวมันก็คือจะเป็นช่วง T-zone กับช่วงตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีปัญหาในเรื่องของความแห้งนะทุกคน ถ้าใช้แบบพวก BBCC หรือว่ารองพื้นอะไรเงี้ย ในระหว่างวันถ้าผิวมันไม่โอเคอะตรงเนี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องเริ่มมีความแบบเป็นขุยนะอะไรเงี้ย เป็นคราบเนาะ ซึ่งตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาไม่เป็นหมดปัญหาตรงนั้นเลยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะ แต่ตัวเราเองใช้ซองแรกยังไม่ได้เห็นผลในเรื่องของความกระจ่างใสในแบบว้าวขนาดนั้นนะทุกคนค่ะเนาะ แต่ยอมรับว่าในโหมดของให้ความชุ่มชื้นอะทำให้ผิวแบบดีขึ้นจริงๆนะทุกคน ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวนี้แล้วก็พูดไปแล้วก็ตอบด้วยนะคะว่าเอ้ยตัวนี้มันเห็นผลจริงไหมสำหรับตัวเราเองเนาะสำหรับตัวนี้นะคะบอกว่าฟื้นบำรุงผิวถึง 8 ประการด้วยกันนะคะ 8 ประการของเขานะคะ ก็คือเติมน้ำให้ผิวเนี่ยมีความแบบฉ่ำ glow นะคะ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกได้ชัดว่าเฮ้ยผิวมันดู glow ขึ้นนะมีความแบบฉ่ำๆแต่มันไม่ได้ฉ่ำขนาดหน้าเงาหรือว่าหน้ามันขนาดนั้นทุกคน ต่อมานะคะบำรุงผิวให้แข็งแรง ในโหมดของผิวแข็งแรงเนี่ยจะบอกว่าตั้งแต่ใช้มาก็คือเกิดสิวน้อยมากเพราะว่าผิวมันรู้สึกเฮ้ยถ้าเราได้สกินแคร์ที่เป็นเรื่องของการปลอบประโลมผิวทำให้ผิวมันแบบดูแข็งแรงขึ้นอ่ะ มันจะไม่ค่อยเจอปัญหาในโหมดของสภาพผิวอื่นๆนะคะ หรือว่าปัญหาในโหมดของผิวอื่นๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในโหมดของสิวอะไรแบบนี้เนาะต่อมานะคะบอกว่าล็อกความชุ่มชื้นยาวนานนะคะคืนผิวนุ่มเด้ง ในโหมดของล็อกความชุ่มชื้นอันนี้อย่างที่บอกไปต้นคลิปเมื่อกี้เลยว่าเออจริงล็อกความชุ่มชื้นได้แบบยาวนานจริงเพราะว่าไม่ค่อยเจอปัญหาแบบในโหมดของหน้าเป็นขุยหรือว่ารองพื้นที่แบบหลุดลอกอะไรแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะผิวแลดูแห้งกร้านขาดน้ำเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันใครที่ผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติดอย่างที่บอกว่าสามารถใช้ได้เช่นกันนะคะปลอบประโลมผิวอันนี้พูดไปแล้วนะคะว่าน้องช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นเนาะแล้วก็อัพผิวกระจ่างใสนะแล้วก็ดูแลปัญหาในเรื่องของผิวคือจะบอกว่าอันนี้คือตอบโจทย์ในเรื่องของผิวได้ดีมากๆนะคะทุกคนค่ะเนาะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะแม้ผิวมันผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวเป็นสิวง่ายก็สามารถใช้ได้เช่นกันตัวเราเองใช้ควบคู่กับสกินแคร์เมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะเนาะเพราะอันนั้นช่วยในเรื่องของสิวอันนี้ก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบแข็งแรงขึ้นนะคะต่อมานะคะตัวนี้นะคะบอกว่า ออกแบบเพื่อเติมเต็มความชุ่มชื้นให้แก่ทุกสภาพผิวเนาะโดยเฉพาะผิวแห้งกร้านและก็ผิวแพ้ง่ายนะคะซึ่งตัวนี้นะทุกคนเขามีวิตามิน B5 ด้วยนะคะแล้วก็สารสกัดต่างๆอีกแบบค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะทุกคนแล้วก็ฟื้นคืนผิวบำรุงผิวเนี่ยให้แข็งแรงดูอิ่มฟูทันทีเผยผิวแลดูกระจ่างใสมีชีวิตชีวานะคะหลักๆก็คือใช้แค่เช้าแล้วก็เย็นนะทุกคนแต่ก็ตามที่ทุกคนสะดวกจะเป็นเช้าก่อนนอนก็ได้นะคะเนาะแต่ตัวเราเองก็คือใช้เช้านะคะแล้วก็อีกทีก็จะเป็นแบบตอนเย็นก่อนนอนเลยอะไรแบบนี้เนาะปริมาณที่10 กรัมนะคะราคาเนี่ย49 บาทถือว่าโอเคเลยทุกคนค่ะด้านหน้าเนี่ยเขาเคลมมาแบบหลักๆให้เห็นได้ชัดเลยเนาะเพราะเวลาที่เราเข้าเซเว่นไปเราจะซื้อครีมอ่ะเราก็มักจะอ่านแต่ด้านหน้าใช่ไหมที่เขาเคลมมาเนาะข้างหน้าเนี่ยเขาบอกเลยว่า อ่อนโยนปลอบประโลมผิวแห้งเป็นสิวง่ายนะคะแล้วก็ผิว glow ใสฉ่ำน้ำถึง11 เท่าด้วยกันนะคะก็เป็นประมาณนั้นตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะทุกคนค่ะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะมาใช้ละทุกคน นี่จะใช้เพียงแค่นี้นะคะน้องไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมาย คือเนื้อค่อนข้างที่จะมีความแบบ เข้มข้นนะทุกคนแต่ว่าบางเบาแล้วก็ ไม่เหนียวเนื้อหนัก นี่ ใช้แป๊บเดียวนะคะก็สามารถที่จะแบบลงรองพื้นหรือว่ากันแดดต่อได้เลย นี่ ทาไปเลย ชอบทาสกินแคร์แบบย้อนขึ้นนะทุกคนตั้งแต่ทาสกินแคร์แบบย้อนขึ้นอะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับตัวสารสกัดต่างๆที่มีอยู่ในสกินแคร์มันซึมเข้าผิวมากขึ้นเนาะเพราะว่าหน้ามันแบบดูมีความแบบดีขึ้นนะผิวมันแบบไม่หยาบกระด้างเหมือนแต่ก่อน นี่เป็นประมาณนี้เห็นไหมผิวเขาจะมีความแบบ เนี่ยเห็นไหม glow glow นะทุกคนแต่ glow glow แบบนี้แบบไม่ได้ฉ่ำแบบเงาเวาอะไรขนาดนั้นนะไม่ใช่นะถือว่าโอเคเลยใช้ได้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งผิวมันนะคะผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทั้งนั้นนะคะก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ หน้าเป็นประมาณนี้เหลือที่มือที่อะไรก็ลงคอไปนิดนึงเนาะบำรุงหน้าแล้วก็ต้องแบบอย่าลืมบำรุงคอด้วยนะคะสาวโอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปบรรเลงที่หน้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันค่ะ คนค่ะขออัปเดตนะคะ ในโหมดของจิ๊กซอว์กันนิดนึงเนาะซึ่งตอนนี้จาก 100%เนี่ยก็ได้ไปแล้วประมาณ 90%เนาะประมาณนั้น 80-90% ซึ่งจะให้ดูนะคะว่าน้องมีความแบบใหญ่มากทุกคนค่ะเนาะคือแบบใหญ่จริงจังเดี๋ยวจะให้วัดจากขนาดกล่องนะ นี่คือวัดจากขนาดกล่องแล้วดูมีความใหญ่เดี๋ยวกล่องก็ว่าใหญ่แล้วนะ คือจะบอกว่าตอนแรกต่อบนโต๊ะนะทุกคนโต๊ะที่ใช้ตั้งสำหรับเขียนการบ้านอะไรแบบนี้เนาะเอาไม่อยู่ทะลุโต๊ะจ้านะคะเนาะดูได้จากขนาดไซส์จริงนะคะ ทุกคนค่ะก็คือไซส์นี้ดู เกินไซส์มากนะคะเนาะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่ายังคงต่ออยู่นะคะเนาะไม่ได้แบบเอาไปไหนเนาะจะบอกว่าทุกคนเห็นไหม detail ภาพมันสวยนะ ถ้าแบบมองเป็นแบบภาพเล็กแบบนี้เนาะมันก็จะแบบมีรายละเอียดยิบย่อยดี แต่พอมาเป็นอันใหญ่เนี่ยคือเขาเอาไปขยายจนแบบมันดูใหญ่อะทุกคนค่ะซึ่งดูแบบ องค์ประกอบแล้วมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ มันก็เลยทำให้หา detail ได้ค่อนข้างที่แบบยากนิดนึงเนาะเพราะว่าภาพมันขยายทุกคนอะไรมันก็เลยแบบดูใหญ่ไปด้วยนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นก็อาจจะทำให้การต่อนี้ดูแบบเชื่องช้านะคะ ก็โดยรวมเป็นประมาณนี้จ้า ก็กลับมาเจอกันนะคะ ในโหมดของตามใจปากนะคะสำหรับตามใจปากวันนี้นะคะ ก็มีของใหม่นะคะ มาลองกินกันอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยซื้ออะไรมากันบ้างเนาะสำหรับนะคะชิ้นแรกนะคะทุกคนค่ะก็เอาเป็นชิ้นใหญ่ก่อนละกันเนาะก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคนหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับอันนี้นะเขาบอกว่าเป็นโดนัทนะคะไส้กะหรี่ไก่นะคะ ทุกคนค่ะแป้งโดนัทหอมนุ่มไส้กะหรี่ไก่สไตล์ญี่ปุ่นเนาะซึ่งหน้าตาน้องเป็นประมาณนี้เลย เนาะดูน่ากินนะคะนี่ก็คือเวฟมาแล้วอุ่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าน่าจะหายร้อนแล้วนะ เพราะว่าพนักงานที่มาส่งยางแตกทุกคนนะคะ แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนนี่ โอ้ชิ้นใหญ่นะทุกคนประมาณ20กว่าบาทอะ หอมด้วย แต่คือแป้งมีความเริ่มนิ่มแล้วนะคะ นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่อ่ะ อันดับแรกเลยนะ กัดไปคำแรกอะ คือได้กินแบบผงกะหรี่คือแบบแน่นมากเนี่ยอร่อย ขนมปังมีความนุ่มมาก อร่อยจริงทุกคน ขนมปังคือมีความนุ่ม นิ่ม ละมุน พอกินกับไก่แล้วอะ รู้สึกได้เลยว่า ลงตัวสุดๆ ขนมปังที่นิ่มที่สุดเลยอะ แล้วก็ ในหมวดของตัวแบบ กลิ่นเครื่องเทศเนาะที่เป็นกลิ่นกะหรี่เนี่ยโอ้โหนะ เขาบอกว่ามีความอร่อยมากแล้วก็ไส้ที่ให้มาค่อนข้างที่จะแบบเยอะนะ ไม่น้อย แล้วชิ้นใหญ่มาก ละมุนทุกอย่างพอกินรวมกันแล้วนะโดยแบบองค์รวมเลยนะ ดี สุดๆอ่ะ สำหรับชิ้นนี้10 เต็ม 10เลยคือแบบดีใจมากส่วนชิ้นต่อมา ก็ จะต้องบอกว่า สั่งเป็น ตัวน่าจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งไปอ่ะแต่ได้มาเป็นแบบนี้เนาะเขาบอกว่าหมดก็เลยเอาเป็นตัวเต้าหู้นะคะที่เขาแบบห่อหรือหุ้ม กุ้งกับหมูมาแทนเนาะเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดแปะไว้ให้กันนะแต่ในภาพอ่ะน่าจะไม่มีนะทุกคนเพราะว่า เข้าไปดูในแอปเซเว่นมาเขาก็มีภาพให้เนาะหน้าตาเป็นประมาณเนี้ย เป็นไม้อย่างนี้เลยด้านนอกเนี่ยเป็นเต้าหู้เนาะอ่ะโอเค เต้าหู้ก็เรื่องของเต้าหู้ละเดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบเดียวๆก่อนเนาะ ทุกคน แต่เนี้ยแพงนะเอาเรื่องอยู่แต่ก็เข้าใจได้ว่าเป็นกุ้งไงแล้วก็หมู24 บาท จะอร่อย เขามีแบบ นี่มาให้ เดี๋ยวเราจะลองแบบกินคู่กันจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินซอสมะเขือเทศนะชอบกินซอสพริกมากกว่า นี่ราดลงไปแบบนี้เลย นี่อย่างงี้อ่ะ ลองตัวสุดๆอร่อยมากอันนี้ เดือ คือเป็นอะไรที่ได้มาแล้วรู้สึกว่าไม่ผิดหวัง ไม่ได้มีความเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินเต้าหู้อยู่อะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรู้สึกว่าเฮ้ยกัดไปแล้วมันมีความนุ่ม ละมุน เหมือนจะละลายได้ในปากแต่ก็ยังละลายไม่ได้เพราะติดกุ้งเก็ตไหม อร่อยมากทุกคนลองดูนะ ดีอ่ะทำว่าดีจริงๆ กินเพียวๆก็ได้ กินกับน้ำจิ้มก็ดี เป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวอาจจะ ได้กลับมาเจอกันนะคะในช่วงต่อไปค่ะ ก็กลับมาเจอกันนะคะในหมวดของตามใจปากนะคะสำหรับช่วงสุดท้ายของตามใจปากนะคะก็จะมากินเป็นอันนี้ทุกคน อันนี้นะคะเป็นสับปะรดภูแลนะคะที่เขามีวางขายในเซเว่นเนาะซึ่งได้มาเนี่ยเป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะเนาะเขาบอกว่าคัดความอร่อยนะคะพร้อมทานนะคะจากธรรมชาตินะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าอร่อยนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องง้อเครื่องจิ้มกันเลยทีเดียวหน้าตาเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะนี่กล่องก็เป็นแบบนี้ ซึ่งราคาเนี่ยไม่ถึง30 บาทนะคะน้องก็เป็นประมาณนั้นก็มาแกะและลองชิมกันเลยนะทุกคน นี่แกะเลยนี่ หอม หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้นั่งข้างนอกนะทุกคนแอบมีเสียงดังนิดนึงเนาะ นี่ หวานหวาน อมเปรี้ยวนิดๆ ประมาณนั้น ก็คือเป็นผลไม้ที่สามารถกินแก้ขัดได้ทุกคน มีความกรอบ ความฉ่ำ ความหวาน แทรกด้วยความเปรี้ยวนิดๆ นี่ ชิ้นนี้ก็คือจะมีความแบบเหลืองเลย คือไม้เมยจิ้มก็ไม่มี นี่ ช่วงนี้ก็หันมากินผลไม้บ้างแล้วปกติก็คือ จะไม่ค่อยได้กินผลไม้เลยช่องเรา กินไปมา 3-4 ชิ้นละ ก็ยังคงเหลืออยู่นะ เดี๋ยวจะมาลอง อันนี้ดูทุกคน อันนี้เขาจะเป็นเนื้อแบบขาวๆนิดนึงเนาะ เอาที่เป็นเนื้อขาวๆจะมีความเปรี้ยวหน่อย เป็นประมาณนี้ อ่ะอีกชิ้นหนึ่ง เป็นชิ้นส่งท้าย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ดี <laughs> คือ ไม่ต้องรอเครื่องจิ้มจริงๆ อร่อย ถ้าใครสนใจเลยคนก็ ลองไปเลือกซื้อหากันดูนะ มีขายที่เซเว่นนะ หน้าตากล่องเป็นประมาณนี้ อ่ะสำหรับในหมวดของตามใจปากก็ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาเจอกันนะคะ ในหมวดของช่วงท้ายคลิปนะคะ ซึ่งท้ายคลิปแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำการแกะพัสดุกันนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับในคลิปวิดีโอนี้มีชิ้นเดียวนะทุกคน เพราะว่าเป็นชิ้นที่แบบรอมานานมากๆนะคะเนาะก็ขออนุญาตมาแกะกันเลยนะคะเนาะ ซึ่งจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีแบบพอแบบไม่เห็นบ้างนะคะหลอมแหลมหลอมแหลมเนาะทุกคนในหมวดของการแบบ แกะพัสดุใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนึกไม่ออกจริงก็ซื้อมาหลายชิ้นอยู่นะบางชิ้นก็แกะดูไปเลยหรือว่าใช้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เดี๋ยวมาพูดถึงอันนี้กันหน่อย ล่าสุดก็คือไปซื้อไดมานะทุกคนแต่ก็ไม่ได้มาแกะอะไรให้ดูหรอกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นของใช้อะไรแบบนี้อาจจะแบบไม่ได้เป็นแบรนด์หรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะว่าซื้อในแอปส้มมานั่นเองนะคะก็เป็นประมาณนั้นนะคะแต่ก็คือถือว่าใช้ได้จริง อ่ะมาต่อกันที่อันนี้นะคะทุกคนค่ะอนุญาตแกะเลยโอ้ เป็นโทนสีขาวมาเลยอุ้ยจะบอกว่าแพ็คเข้ามาดีมากเป็นแบรนด์นี้ทุกคน แท่นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะซึ่งจะบอกว่าช่วงนี้คือตั้งแต่ ทริปบางสกุลไปเที่ยวสงกรานต์เนาะเราก็จะแบบอินกับการที่ว่า ซื้อเสื้อนะคะบ่อยมาก ยังไม่บ่อยอ่ะเนี่ยตัวที่สองตัวแรกก็ให้ดูไปแล้วเนาะตัวที่มันเป็นลายสก๊อต โอ้ยขอเช็ดมือนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นโทนขาว นี่ คือจะบอกว่าเนื้อผ้าดีมากเว้ย นี่ เป็นลักษณะเสื้อปัดไหล่นะคะโชว์ไหล่นิดหน่อยทุกคน เป็นโทนสีขาว นี่โอ้โหจะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวแปะรูปแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องค่อนข้างตัวใหญ่ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นยี่ห้อนี้ทุกคน เนาะถือว่าโอเคเลยเนื้อผ้าไม่ได้ดูกองแกงนะแต่ก็มีความบางนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้บางแบบบางมากเกินไปอะทุกคนแต่ก็ต้องใส่เสื้อข้างในอยู่ดี นะ แขนยาวนะคะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะใส่รูปไว้ให้ดูแล้วกันเนาะว่าเป็นเสื้อแบบแนวไหนประมาณไหนนะคะแต่ก็ซื้อสีขาวมาเพราะว่ามองแล้วที่สีขาวน่าจะรอดส่วนสีดำน่าจะแบบไม่ค่อยรอดเท่าไหร่แต่ทั้งนั้นที่รู้นะว่าสีขาวเนี่ยมันใส่แล้วอาจจะแบบไม่ได้ใส่ได้นานขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็อาจจะต้องแบบมีความเหลืองหรือว่าความสกปรกโดนอะไรนิดหน่อยก็สกปรกแล้วนะคะก็เป็นประมาณนี้มาเปิดให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากและใครชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วเนาะเหมือนเดิมเลยชื่อเดียวกับ YouTube Lemon Egg เลยนะคะแล้วก็ Instagram เนาะก็คือปานิตานะคะ Channel นั่นเองนั่นค่ะก็อันนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวไงแล้วก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย